เฮียวิทวันนี้พาครอบครัวไปเที่ยวทำไมถึงเลือกเอา Toyota Fortuner คันนี้มาล่ะคะ
ช่วงนี้ฝนตกด้วย
ค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยฝนดีปีนี้นะ
อ่าฮะ
ก็เลยเอาคันสูงๆมา
ค่ะ
แล้วก็ คือเลือกเอาคันนี้
ค่ะ
เมื่อเช้าก็นึกเอาคันไหนมาดี พอดีก็นึกนะคือเรา
<laughs> ค่ะ
วันนี้มาครอบครัวนะแล้วเราเป็นเจ้าของร้านเอง
เออ ค่ะ
เวลาไปไหนทีเนี่ยเราก็คิดไงว่าหนึ่งอันดับแรกความปลอดภัยอีก
ค่ะ
นะชีวิตทรัพย์สินแล้วก็ครอบครัว มันต้องมาก่อนนะ
อือฮะ
เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเรียกกลับคืนไม่ได้ไง
ค่ะ
อย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยคิดว่า เอาคันนี้มาลอง
อือฮะ
ก็คือ มาลองดู แล้วก็ที่มาลองเนี่ยมาลองโช้ค
ค่ะ
Profender 4 ต้น
อือฮะ จ้ะ
โช้ค Profender 4 ต้น
อือฮะ
วันนี้อาจจะคุยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยมีสมาธิหนึ่ง
ขับรถด้วย อืม
ก็คือสมาธิต้องขับรถ
ค่ะ
สมาธิต้องขับรถเพราะว่า
ค่ะ
รถเยอะนะความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
อือฮะ
มันต้องแยกสมองแยกประสาทอะไรแต่ถ้าอยู่กับที่เราไม่ต้องพะวงเรื่องการขับรถไง
อืม อืม
เราก็มีสมาธิในการคุยแต่คราวนี้ต้องมีสมาธิในการขับแล้วก็ต้องนึกด้วยว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะคุยเรื่องโช้คเนี่ยความเป็นจริงของโช้คเขาเนี่ย คือเขาเป็นยังไงเนี่ยเราต้องนึกไงเราต้องแยกประสาทไงนึกออกไหมเงี้ยอย่างเงี้ย
อือ ค่ะ
แล้วเท่าที่ลองแล้วก็คือคันนี้เขาใส่โช้ค Profender มา4ต้น
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ใส่โช้ค Profender มา4ต้นการขับแล้วเท่าที่ลองแล้วถือว่าโอเคนะ
อือฮะ
โช้คชุดนี้เป็นสตาร์ทปรับเกลียว9ระดับหรือ10ระดับเนี่ยคือเจ้าของเดิมเขาบอกมาเขาก็ใส่มาหลาย
อื ม ค่ะ
เงินนะ4ต้นเลยบางคนประหยัดเงินก็เอาเฉพาะคู่หลังคู่หน้าเดิมอะไรเงี้ยนะ
อือฮะ
ของเดิมเนี่ยเป็นโช้คสปริง รุ่นนี้มันเป็นของ TRD อยู่แล้วไง
อือฮะ
โช้คสปริง ของ TRD อยู่แล้วเขาก็ มีดีในระดับของ TRD เขาอยู่แล้วใช่ป่ะ
อืมใช่
อย่างเงี้ยเขาก็โอเคอยู่แล้วแต่วันนี้
ค่ะ
ได้ Profender ตัวนี้ขึ้นมามันก็เท่าที่เรามาลองขับลอง
อือฮึ
test ถนนจริง
ค่ะ
นะ ไม่ได้มโน
อือฮะ
ขับจริงลอง test ดูแล้วเราถือว่าโอเคนะ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าโอเค การขับขี่นิ่มหนึบต้องใช้คำว่ามันหนึบ
อืม อือฮะ
รถน่ะมันไม่โยน
ค่ะ
คือโช้คบางสปริงบางรุ่นอะไรอย่างเงี้ยคือรถมันโค้งอ่ะคือขับแล้วคนที่ภาษารถเขาจะรู้ว่ารถมันลอยๆล่อนๆโค้งๆมันไม่นิ่งมันไม่นิ่งแล้วมันไม่หนึบเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
แต่ตัวเนี้ยเขาเซ็ตโช้คสปริงมาได้สุดคือได้ match กันอ่ะ
ค่ะ
มันลงตัว คือเราอยู่กับรถมาเนี่ยถามว่าเราอยู่กับรถมาจะ30 ปีเอง
อือฮะ
คือถ้าพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยคือเราลองขับรถมาเนี่ย มันรอยพ่อพันแม่ไง
เป็นหมื่นๆคันแล้วยัง <chuckles>
คือ มันรอยพ่อพันแม่ไปคือมันยาวนานไงหญิงมันเกือบ 30 ปีเนี่ยใช่ไหมมันยาวนานเราก็ลองรถมาสารพัดอะไรอย่างเงี้ยรถดีไม่ดีเนี่ยเราพอแยกแยะได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เออเราพอแยกแยะได้ว่า รถสปริงเดิมโช้คเดิมมันเป็นประมาณนี้เออ
อือฮะ
เปลี่ยนโช้คมา ยี่ห้อนี้แบบนี้มันประมาณนี้เราพอแยกแยะได้ไง
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่ง สมัยก่อนเราเคยเสียเงินแต่งเองใส่เองบ้างแต่พอมาตอนหลังเนี่ยคือรถเราเยอะใช่เปล่า
อืม ค่ะ
แล้วลูกค้าเขาแต่ง แล้วเวลาเราไปคุยบ้านลูกค้าเขาบอกว่าเนี่ยเขาใส่มามูลค่าประมาณนี้ยี่ห้อนี้
อือฮะ
เราก็ได้ความรู้จากลูกค้ามาว่าเนี่ยมูลค่าประมาณนี้ใส่รถรุ่นนี้แล้วเราซื้อมา
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นทางผ่านแล้วเราก็คือซื้อมาขายอะแล้วเราก็มาลอง
อืม
test ลองขับ เออเราก็บอกเอ๊ะมันคุ้มกับเม็ดเงินไหมเวลาที่เสียเงินไป
ค่ะ
แต่บางอย่างนะลูกค้าเสียเงินมาแพงเยอะแต่เราขับแล้วเรารู้ว่าเราไม่ค่อยโอเคกับเขา
อืม
มันไม่ต่างอะไรกับของเดิม คือถ้าไม่ต่างอะไรกับของเดิมอะหญิงจะเสียเงินเพื่ออะไรอะ
อืม ค่ะ <chuckles>
เอาหญิงว่าไหมล่ะคือจะเสียเงินเพื่ออะไรของเขาดีอยู่แล้ว
จริง เสียดายตังค์
เสียเงินเปลี่ยนต้องดีกว่าเดิม
ใช่
ถูกเปล่า
ค่ะ
เออถ้าเท่าเดิมด้อยกว่าเดิมคือจะไปตามกระแสเพื่ออะไรอะเขาว่าดีดีดีเขากับดีเราอะบางทีมันคนละดีนะเออเนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ยแต่อันเนี้ยคือเราลองขับแล้วของ
อืม เออ
Profender ชุดนี้ใส่กับคันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เราถือว่าโอเคเลยอะ
พูดถึงถ้าดีของเฮียวิทย์เนี่ยหญิงเชื่อว่าดีแน่ๆเพราะว่าเฮียวิทย์อะลองรถมาเยอะมาก
ใช่
อืมเราก็เลยจะแยกออกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือใช่ๆคือแล้วเราลองด้วยถนนจริงเราลองด้วยความเร็วช้า
ว่าคันเออ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราลองรถเนี่ยไม่ถึง100แล้วก็100 กว่า
ค่ะ ค่ะ
จับพวงมาลัยปล่อยพวงมาลัย
เออ
จังหวะเบรกจังหวะเบรกจับพวงมาลัยจังหวะเบรกเบรกแบบไม่ต้องจับพวงมาลัย
ค่ะ อืม
ว่ารถเนี่ยมันจะส่ายมันจะร่อนไหมเนี่ยคือที่เขาลองกันน่ะเพราะว่าหนึ่งถ้าเราจับเขาเนี่ยรถมันจะร่อนเนี่ยมันร่อนไปไม่ได้เพราะเราไปยึดพวงมาลัยเขาไว้ถูกเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าเราจะลองเวลาเบรกจับปั๊บเนี่ยถ้ามันรถออกซ้ายหรือออกขวาเวลาเราเบรกปั๊บเนี่ยคือมันจะออกมันจะแถไงหญิงมันจะไม่ซ้ายก็ขวานั่นน่ะคือการเวลาเบรกอะคือศูนย์รถของเขาอะไม่ค่อยโอเค
อือฮะ อืม ค่ะ
เนี่ยแต่ว่ามันไม่นิ่งไงศูนย์รถมันไม่นิ่งเออคือถ้าเราปล่อยมือเบรกไปเนี่ยรถต้องช้าต้องชะลอไปตรงๆเออนั่นก็คือว่าศูนย์โอเคแต่ไม่ใช่ว่าพอเบรกปั๊บแถขวา
อ๋อ ค่ะ อือฮะ
เบรกปั๊บแถซ้ายอย่างงี้ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปแก้นะอันตรายอะไรประมาณนี้เอออันนี้คือเนี่ยเวลาเราเบรกเนี่ยคือเราปล่อยเนี่ยเบรกเอออันนี้เบรกเนี่ยอย่างเงี้ยคือมันต้องนิ่งต้องมีความนิ่งของรถเนี่ย
ไม่ได้ อือฮะ ค่ะ ค่ะ
เออแต่คันเนี้ยนิ่งหนึบใช้ได้ ใช้ได้ คือต้องยกนิ้วทางร้านที่เขาใส่มาแล้วก็เจ้าของเดิมเขาเสียเงินแต่เราได้มาฟรีแต่ก็ไม่ใช่ว่าเชิงฟรีเพราะว่าหนึ่งเราซื้อมูลค่ารถคันนี้มาพร้อมของแต่งเขา
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เราเพิ่มเงินมูลค่ารวมไปในตัวในของแต่งเขาแล้ว
อือฮะ
อย่างเงี้ย แต่เราไม่ต้องไปเหนื่อยไงไม่ต้องไปเหนื่อยศึกษาไม่ต้องไปเหนื่อยไปที่ร้านแม็กร้านยางร้านช่วงล่างร้านโช้คอะไรอย่างเงี้ยคือเขาทำมาให้เสร็จแล้ว
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เรามีหน้าที่จ่ายเงินแล้วมันได้ของมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อือฮะ
นึกออกเลยอย่างนึกพอพูดถึง Profender เมื่อ
ค่ะ
วานที่ลูกค้าเขาโทรมาโทรหรือคอมเมนต์มานะอีกทั้งคอมเมนต์และโทร
โทร เขาโทรมาก่อน
ที่เขาอยู่จังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ
คือ Hyundai H1 ตัวนั้นนะโฉม minor change นะ
อือฮึ
ปี 20ตัวสุดท้ายก่อนที่เป็น Staria ก็คือเจ้าของเดิมไม่ใช่เรา
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของเดิมใส่โช้ค Profender 4ต้นเหมือนกัน
อือฮะ
ก็ตอนหลัง Profender ก็ดังนะคือราคาเนี่ยเหมือนมันจับต้องได้มั้ง
ค่ะ
ยี่ห้อนู้นใส่ Profender ยี่ห้อนี้อะไร Hyundai ใส่ Profender
เออ
อันนี้ Toyota Fortuner ใส่ Profender เห็นป่ะ
ค่ะ
มียี่ห้อโช้คเยอะแยะมากมายแต่ทำไม
เออ
ร้าน ทำไมเอา Profender มา เท่าที่ฟังลูกค้าถามหลายๆบอกเอ๊ะมันก็มีโช้คเยอะแยะมากมายนะที่เขาเล่นแต่ทำไมที่เราเจอบ่อย
อืม ค่ะ
Profender ณเหตุการณ์ตอนนี้ปี67อะที่เราเจอเยอะสุดลูกค้าบอกว่าราคาไม่แพง
เออ ค่ะ
แล้ว คุณภาพแล้วราคามันจับต้องง่าย
เออ
แล้วมันไม่แพงเนี่ย Profender ตอนเนี้ยอย่างเงี้ยคือของก็ดีเราก็ยกนิ้วให้นะเราก็ชมเขาหน่อยอะไรประมาณนี้
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็คันนี้เฮียก็มาเปลี่ยนยางด้วยไม่ใช่เหรอคะเออ
คันนี้เปลี่ยนยางใหม่ 4เส้นเปลี่ยนยางใหม่4เส้นเพราะว่าของเดิมเนี่ยยางเจ้าของเดิมเขาใช้มา
ค่ะ
70,000 โล
ค่ะ
70,000 โลแล้วเขาบอกว่าก็คือยางยังดีอยู่
เออ
จะไปเปลี่ยนทำไม
อือฮะ
เราวันนั้นเราขอต่อยางเขาก็บอกว่าเขาไม่ลดให้
ค่ะ
คือถ้าจะไปเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเองแต่ถ้าว่าต่อยางเขาเนี่ยเขาคือบอกว่าเขาไม่โอเคเพราะว่าเขาบอกยางยังดีเทคนิคหรือเปล่าจะมาต่ออะไรประมาณเนี้ย
อืม ค่ะ
เนี่ยแต่ถ้าเจ้าของเดิมเขาเห็นเขาจะเชื่อเราว่าวันนั้นที่เราต่อเขาเนี่ยเรามาเปลี่ยนจริง
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้กระล่อน
เออ
เนี่ยเราไม่ได้พูดเล่นว่าเรามาเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นประมาณนี้และเราก็ตั้งใจว่าเรามาเปลี่ยนให้กับลูกค้าคนใหม่
ค่ะ ค่ะ เฮียแล้วรถ TRD คันเนี้ยค่ะเลขไมล์เยอะไหม
เลขไมล์เนี่ย 70,000 โล 70,000 โลแล้วก็เช็คศูนย์ตลอดนะ
อ๋อ เช็คศูนย์ตลอด
เนี่ยเนี่ยพูดกันลืมเนี่ย
นี่ ไปเสร็จโตโยต้า
ของโตโยต้าอันนี้เราก็ไม่เปลี่ยน
ค่ะ
ก็คือเจ้าของเดิมเขาบอกว่าครบริวพอดีก็เลยอ่ะเนี่ยอันเนี้ยก็คือเราก็มาเปลี่ยนเรามาเปลี่ยนเองไม่ใช่เจ้าของเดิม
ค่ะ อืม ค่ะ
อีก 10,000 โลเต็มๆเลย
อ
10,000 โลืเต็มๆเลย
ม ค่ะ
ขับดีมากเลยผมปล่อยมือนิ่งมากเลยรถเนี่ยมันนิ่งรถมันต้องนิ่งอย่างนี้ใช่ป่ะ
อืมค่ะ
<coughs> เวลาขับถนนจริงอ่ะอันเนี้ยคือ เนี่ยอันนี้120นะเนี่ยเอากล้องจับเลยอันนี้คือ120
ค่ะ นะ
เนี่ย
อุ้ย
เอออันนี้คือ120
<chuckles>
เนี่ย
ค่ะ
เออ
เออ
เนี่ยเราเบรกเนี่ยคือเราเบรกเนี่ยรถมันต้องไม่ร่อนเนี่ยเห็นไหมนี่คือเราเบรกละเนี่ยมันต้องอย่างงี้ไง
ค่ะ อือฮะ ค่ะ พวงมาลัยไม่สั่นเลยอะ
คือพวงมาลัยไม่สั่นแล้วมันต้องไม่แถออกซ้ายออกขวา
เออ
เนี่ยแล้วเวลารถต้องต่ำกว่า100แล้วลองให้100กว่า
เออ
แต่คันนี้ไปลองมาแล้วที่107
ค่ะ
107แล้วเบรกแล้วปล่อยมือได้
อืม ค่ะ
เนี่ยแต่เวลาเราลองเสร็จแล้วเราต้องรีบจับพวงมาลัยแล้วเราต้องตั้งสตินะเวลาขับไวๆมันอันตราย
ค่ะ ค่ะ
คือเราแค่ลองให้รู้แล้วเราก็มาบอกลูกค้ารายใหม่ว่าโอเครถมันเป็นประมาณนี้ประมาณนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่คันที่ฮุนไดที่เขาไปที่ชัยภูมิอะ
ค่ะ ค่ะ
Profender ตัวนั้นน่ะเขาก็ยอมรับนะว่า
ค่ะ
นิ่มขึ้นนิ่มขึ้นกว่าเดิมแล้วเขาบอกว่าอันนี้คือคำพูดของลูกค้าฮุนไดเมื่อวานนะ
ค่ะ
ที่เขารับไปที่ชัยภูมินะจังหวัดชัยภูมินะ
ชัยภูมิ
เขาบอกว่า ฮุนได H1 ตู้ฮุนได H1 อะ เขาบอกว่าเขาเหยียบ106
อืม
แล้วเขาปล่อยมือแล้วเขาเบรกเขาบอกว่าคือศูนย์มันดีมากไม่ออกซ้ายไม่ออกขวา
อา ค่ะ
เขาบอกว่าคือเขาบอกโอ้รถดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็ฝากมาขอบคุณ
อื ม
เราก็ขอบคุณกับเขาว่า
ค่ะ
คือ เราคัดรถมานะ
ค่ะ
แล้วรถมันดีจริงแล้วเราก็บอกว่าดี
ค่ะ
วิทยาการันตีให้คันนี้เออเนี่ยเขาก็เอาไปเขาบอกโอ้ดีจริง
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ฝากขอบคุณมาเมื่อวานที่เขาคุยกับหญิง เออฝากขอบคุณมาเราก็ฝากขอบคุณกลับว่าหนึ่งนะเรามอบสิ่งดีๆให้กับเขาเขาเอาไปใช้แล้วเราเขามีความสุขเราก็มีความสุขไง
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าเขาเอาไปใช้คันหนึ่งเขามาด่าเราอีก
ค่ะ
ขายรถไปคันหนึ่งเขามาด่าเราอะไรประมาณเนี้ยมันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันหรือว่าเรา ขับอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างมันต้องมีความสุข มันต้องมีความสุขนะขับเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีความสุขแต่ไม่ใช่ขับไปแล้วพะวงรถมันจะเสียมันจะซ่อมมันจะพังแล้วขับมันไม่มีความสุขในการขับรถเลยอย่างนั้นนะมันไม่โอเคนะไม่โอเคไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคันเนี้ยถ้าเราผ่านว่าโอเค
ค่ะ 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 อะ
รถดีจริงอะไรจริง คือลูกค้าเอาไปใช้ก็จะพูดเป็นเหมือนกันว่าโอเครถคันนี้ดีเนี่ยใครได้คันนี้ไปใช้อะเดี๋ยวเขาจะบอกว่าโอเค
ค่ะ อืม
เขาก็เชื่อเราว่ารถคันนี้ดีจริงผ่านการทดสอบจากเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ประมาณเนี้ยนะเออ
อะ
นะก็ไม่มีอะไรนะวันนี้ก็
ค่ะเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปเที่ยวก่อน
มาเล่าสู่กันฟังเรื่องสมรรถนะของรถคันนี้เออ
ใช่ Fortuner ปี 2019 TRD
อืมเออ อันนี้ก็วันนี้ขอลาพักผ่อนวันหนึ่งนะ ขอลาพาพักผ่อนไปเที่ยวพักผ่อนวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์ก็
ค่ะ
เข้าร้านปกติช่วงกลางวันช่วงบ่ายนะ
ค่ะ
เออประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรเพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์ก็สั่งงานไว้แล้วงานเยอะด้วยงานโอนรถค้างๆเสาร์อาทิตย์ไง
อะ
ที่ไปส่งรถบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้งานเยอะแล้วก็มีสั่งไว้แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายก็กลับมาเคลียร์งานต่อ เออแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็มาคุยเล่นๆสบายๆมาวันนี้ไม่ค่อยได้มาทำคลิป ที่ทดลองขับจริงวันนี้ได้มีโอกาสก็เลย เอามาแปลกๆใหม่ๆนะให้กับ FC ของเราว่า เรามาทดสอบรถจริงให้อะไรประมาณนี้เออรถคันนี้ดีใช้ได้ใช้ได้ผ่านเออ อ่ะโอเคขอบคุณมากนะโอเคครับ
อะ บ๊ายบายค่ะ